สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจวุ้นเนาะวันนี้เจวุ้นจะพาเพื่อนๆไปแกงปลาดุกค่ะ ใส่หน่อไม้ส้มเนาะสูตรอีสานค่ะ สูตรทำขายหน้าร้านเจวุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจวุ้นมาค่ะ วันนี้เจวุ้นจะพามาทำนี่ค่ะ แกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้เส้นแบบนี้ขาวๆแบบนี้ แต่ว่าเจวุ้นซื้อมาสองกิโลเนาะ นำมาต้มก่อน แกงปลาดุก ใส่หน่อไม้ค่ะใส่หน่อไม้ส้มเนาะเป็นแกงของอีสานค่ะ วันนี้ใส่เป็นอีสานเนาะ แบบนี้เลยต้มให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปเท เทใส่ตะแกรงรูเสร็จแล้วเราก็นำไปล้างน้ำเปล่าเหมือนเดิมเลยนะของเจวุ้น หน่อไม้ซื้อมา โอเค ค่ะวันนี้เจวุ้นจะพามาแกงหน่อไม้เอ่อแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มค่ะ อันนี้นะปลาดุกอันนี้เจวุ้นซื้อมาสามกิโลเนาะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเจวุ้นวิธีล้างก็มีน้ำส้มเกลือ แล้วก็น้ำเปล่าใส่ไปแล้วก็คลุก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 แล้วก็ล้างเมือกออกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดสามน้ำนะนี่เจวุ้นล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้ววันนี้ก็ลงช็อตให้ดูด้วยค่ะ วิธีการล้างปลาดุกยังไงไม่ให้มีเมือกมีกลิ่นคาวค่ะอ่ะอันนี้ปลาดุกแบบนี้ค่ะเราซื้อมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะชิ้นแบบนี้ซื้อมาแบบนี้โลละหกสิบห้าบาทค่ะมีแต่เนื้ออย่างเดียวเลยนะไม่มีหัวเลยเขาจะเอาให้แต่เนื้ออย่างเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มนี่เจวุ้นซื้อมาสองกิโลนะคะหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะ นำมาต้มก่อนค่ะแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดสามน้ำเหมือนกันค่ะล้างเพื่อเวลาเราเอ่อเอาไปแกงจะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวของของของหน่อไม้เนาะแล้วก็ไม่มีเหม็นแบบโอโออ่ะเวลาเรากินก็ท้องไม่ท้องแบบว่าจะไม่ปวดท้องเนาะ เจวุ้นเจวุ้นกินเนี่ยต้องทำแบบนี้อ่ะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วเครื่องปรุงเครื่องแกงก็จะมีนี่ค่ะ พริกแกงแบบนี้เจวุ้นนำพริกแดง แบบนี้นะคะแล้วก็หอมแล้วก็ตะไคร้ กระเทียมค่ะข่าแบบนี้นำตะไคร้ไปซอยนะคะแล้วก็ปั่นมาเป็นเครื่องแกงแบบนี้ค่ะ นี่เจวุ้นปั่นแล้วนะใช้เครื่องปั่นเนาะเจวุ้นปั่นเก็บไว้ค่ะเวลาเราเวลาเราจะแกงเราก็แบ่งมา เจวุ้นจะใส่พริกแกงด้วยค่ะอันนี้พริกแกงเนี่ยพริกแกงหยาบนะอันนี้ประมาณช้อนครึ่งค่ะช้อนโต๊ะเนาะ อืม เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำปลารสดี ผงนัวใครไม่กินไม่ใส่ค่ะเกลือแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าแล้วก็มีผักที่เราจะใส่กับเขาเนาะ ที่แบบไม่ให้มีกลิ่นคาวนะก็จะมีใบมะกรูดข่าตะไคร้ค่ะซอยไว้แบบนี้นะ นี่ค่ะผักอีตูหรือว่าใบแมงลักนะคนไทยจะเรียกใบแมงเอ่อคนทางภาคกลางจะเรียกใบแมงลักเนาะถ้าเป็นอีสานเรียกผักอีตูค่ะนี่ เด็ดไว้แบบนี้เลยค่ะ ล้างน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะไปไปดูวิธีการแกงกันเลยค่ะ หลังจากเรานั่นเราก็เตรียมน้ำเนาะ ใส่น้ำพอ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะ เพื่อเราจะคั่วพริกแกงของเราเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดเนาะเราก็เอาพริกแกง ที่เราเตรียมไว้อันนี้ใส่ลงไปก่อน เราจะคั่วพริกแกงของเราให้หอมก่อนนะ กับน้ำนะ ใส่น้ำลงไปยีๆออกค่ะ ที่เราใส่พริกแกงด้วยสีของเอ่อแกง ปลาดุกของเราจะได้ดูสวยๆ แล้วก็หน้าตามันจะไม่จืดชืดเกินไปเนาะ ค่ะพริกแดงตะไคร้แล้วก็กระเทียมหอมแขกหรือว่าหอมแดงอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ข่าค่ะ ปั่นใส่รวมกันแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลงไปในนี้ค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณสองทัพพีเล็กๆนะ ใส่ลงไป คั่วใส่ไปด้วยกันเลยค่ะอย่าลืมนะคะ เวลาเราแกงพริกจะต้องสุก พริกแกงของเราเริ่มไม่ฉุนแล้วนะเราเริ่มหอมแล้วนะเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไปเลย เติม เติมน้ำให้ได้ครึ่งกะละมังค่ะ อันนี้กะละมังเบอร์สี่สิบห้านะเจ๊วุ้นจะเติมประมาณครึ่งกะละมังเนาะ ให้ได้ครึ่งกะละมังนะ พอดีของตัว จ้ะ ใส่ไปเลย ประมาณครึ่งกะละมังค่ะ แค่นี้พอของเจ๊วุ้นนะ ช่วงนี้บ้านใครลมแรงบ้าง บ้านเจ๊วุ้นลมแรงมากช่วง อยุธยาเนาะ ลมแรงแรง น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปก่อนค่ะ หน่อไม้ส้มนี่อย่าลืมนะ เอาไปต้มก่อนเนาะ ล้างให้สะอาดค่ะ เวลาเรามาแกงมันจะได้ไม่มีกลิ่น หน่อไม้ปี๊บนี่ต้องต้มนะ ไม่ว่าหน่อไม้อะไรนะ หน่อไม้เหลือง หน่อไม้แผ่น เจ๊วุ้นจับต้มหมด น้ำก็เริ่มเดือดแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรุงรสชาติกันนะ ปรุงไปเลยค่ะ เพราะว่าแกงปลานะปลาจะสุกง่ายเนาะ ปรุงไปก่อนค่ะ ปรุงแล้วชิมให้มีรสชาติเราก็เราก็ไอ้นี่เลย เจ๊วุ้นจะใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนนะ ใส่ลงไปค่ะ ผงนัวค่ะ ใครไม่ทานไม่ใส่ อันนี้เจ๊วุ้นจะใส่ช้อนครึ่งนะ ปริมาณน้ำนะ ดูด้วย ไม่เยอะนะ เพราะว่า ไม่ใช่แบบว่าแค่ส้มตำครกเดียว <laughs> อันนี้แบบว่าหม้อเบ้อเร่อเลยใส่แค่ช้อนเดียวมันไม่นัวค่ะ นี่ค่ะรสอันนี้รสดีใส่ลงไปค่ะรสดีเจ๊วุ้นจะใส่ประมาณช้อนครึ่งเหมือนกัน แล้วก็จะตามด้วยน้ำปลาร้าที่เราเตรียมไว้ค่ะ เจ๊วุ้นเตรียมไว้ประมาณห้าช้อนเนาะ ห้าช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปค่ะ ว่าปลาร้าแต่ละบ้านเนี่ยรสชาติไม่เท่ากันนะ ต้องชิมเหมือนกัน ทำอาหารถ้าจะให้อร่อยชิมนะคะ ถ้าไม่ชิมไม่อร่อยนะ ชิมรสชาติที่เราชอบค่ะ ไม่ว่าแนวไหนเนาะ อาหารไทย อาหารอีสาน อาหารไหนก็แล้วแต่ต้องชิมค่ะ รสชาติที่เราชอบอร่อยแน่นอน น้ำปลาค่ะ เจ๊วุ้นจะเติมน้ำปลาประมาณสามช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปก่อนค่ะทุกอย่างนะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกัน บางคนดูคลิปก็บอกว่าโอ๊ยใส่เครื่องปรุงเยอะจังเลยไม่เยอะนะ อันนี้เราตักเนี่ยได้หลายถุงมาก กะละมังนี้น่าจะอยู่ได้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ถุงนะ เริ่มจะเดือดแล้วนะ เจ๊วุ้นก็จะลองชิมดูก่อน ชิมก่อนนะ สำหรับเจ๊วุ้นก็นัวแล้วนะ แต่เจ๊วุ้นจะขอเพิ่มน้ำปลาสักช้อนหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ เพิ่มลงไปนะ รับรองไม่เค็มค่ะ อร่อยแล้วทีนี้ เราก็จะรอว่า ให้เดือดแล้วเราจะนำปลาใส่ แกงง่ายๆเลยนะ น้ำแกงเราก็เริ่มเดือดแล้วนะ นี่ลูกชายร้อง <laughs> ลูกชายโวยวาย เราก็จะหย่อนเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ที่เราล้างไว้แล้วเนาะ หย่อนไว้เลย ค่อยๆหย่อนนะ มันจะกระเด็นใส่ตัวเองเนาะ อันนี้เราจะแกงสิบห้าถุงเรานับชิ้นเลยนะ ถุงละสี่ชิ้นค่ะ ใส่ลงไปเลย แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ เออ แกงไอ้นี่ แกงส้มค่ะ แกงเหลืองอ่ะ ก็อร่อย ถ้าสำหรับคนไม่กินปลาสวายนะ แกงใส่ปลาดุกนี่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แกงส้ม แกง แกงเหลือง อืม เรากดเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เรายังโดนเขาได้อยู่เนาะ เพราะเขาไม่เละ รอให้เขาสุก กดลงไปข้างล่างเพื่อให้เขาสุก สุกไวมากนะปลาเนี่ย นี่ค่ะที่เราเตรียมหั่นไว้ตะไคร้ ข่าค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงตามลงไปเลย ชิมนะ เราชิมน้ำเรียบร้อยแล้วนะ เราจะไม่ชิมอีกแล้วนะ ชุดนี้เลยเดี๋ยววุ้นเนาะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมค่ะ ก็ไม่คาวเนาะ ดับกลิ่นคาวได้อย่างดีเลย เราอย่าไปคนเขาเยอะนะ กดกดเขาไปค่ะ แล้วก็รอให้เดือดอีกครั้งนึง อ่ะ ปลาดุกของเราก็เช็คปลาดุกนะคะถ้ามั่นใจว่าเขาสุกแล้วนะเราก็อย่าให้สุกจนเละนะนี่ดูประมาณเนี้ยเลือดมันจะมีตรงตรงช่องท้องเขาเนาะ มันก็จะเป็นแบบดำๆแล้วได้แล้ว ไม่ต้องให้รอให้เขาเละนะถ้ารอเขาเละเดี๋ยวเราไปตักมันจะเละเลยค่ะ นี่ค่ะผักอีตู่ใส่ลงไปใบแมงลักเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆได้เลยนะคะเพื่อความหอมเนาะ หอมเลย หอมเลยค่ะ รสชาติดีถ้าใครไม่มีใบแมงลักนะบ้านไหนไม่มีใบแมงลักแต่ว่ามีต้นหอมใส่แทนกันได้นะ หรือว่าบางคนอยากจะใส่ทั้งสองอย่างก็ได้นะเหมือนกันนี่ไง กดกดลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ แกงปลาดุก แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มนะคะ สู่ไอ้นี่นะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะนี่ เรียบร้อยแล้วของเจวุ้นเดี๋ยวจะไปตักให้ดูค่ะสามสิบบาทเจวุ้นตักยังไงเนาะ สามสิบสามสิบบาทบอกไปแล้วนะตักกี่ชิ้น นี่ค่ะแกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มของเจวุ้นก็เสร็จแล้วนะนี่ชิ้นสวยๆแบบนี้เลยเนาะ วิธีทำเนาะไม่ให้ปลาเละอ่าเจวุ้นก็จะมาตักให้ดูนะคะบอกแล้วเนาะว่าถุงหนึ่งเจวุ้นจะใส่ปลาดุกสี่ชิ้น เพราะว่าชิ้นไม่ใหญ่มากนะถ้าชิ้นใหญ่เราก็จะใส่แค่สามค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปก่อนนะ เลือกค่ะเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กปนกันนะอย่าอย่าใส่ใหญ่ทั้งหมดเลยนะ ปนกันค่ะ เลือกเอา เราตักเราก็ต้องดูเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ถ้าปลาตัวใหญ่อะเราจะใส่แค่สามชิ้นนะ นี่ค่ะเจวุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะเจวุ้นก็จะไปแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจวุ้นด้วยนะคะสวัสดีจ้าไปแล้ว